بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ มีพี่น้องของเรา เกิดข้อสงสัยอยู่นิดหนึ่งนะครับว่า การอิจฉาริษยาเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ย เป็นบาปด้วยเหรอ เห็นคณาจารย์บางท่านพูดคุยในเรื่องอิจฉาแล้วนะรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ มันก็มีบ้างอ่ะทำงานในที่เดียวกันพอคนนั้นได้ดิบได้ดีแล้วก็มีในใจอิจฉาเขาเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้อิจฉาแบบจริงจัง พี่น้อง ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าอิจฉาเล็กๆน้อยๆแบบไม่ได้เอาจริงเอาจังเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ฮารามด้วยกันนั้นหรือ เพราะว่าวิถีชีวิตของมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์ก็มีแหละ รักโลภโกรธหลงอิจฉานิดๆหน่อยๆท่านพี่น้องครับ การทำบาป ในสิ่งใดก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ชั่วช้านะเป็นสิ่งที่ฮารามนะ ทำบาปหน่อยๆ เอ๊ะแล้วมันจะมีโทษด้วยหรือมันจะเป็นบาปด้วยหรือ กินเหล้าเหมือนกัน การกินเหล้าเป็นสิ่งที่ฮารามเอ๊ะกินสักหยดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ เอ๊ะแล้วมันจะฮารามหรือเปล่า แม้ว่าจะทำนิดเดียวในสิ่งที่เป็นของต้องห้ามก็ถือว่าฮารามก็ถือว่าทำในสิ่งที่บาปแล้วพี่น้อง ส่วนบาปเนี่ยจะได้มากน้อยขนาดนั้นวัลลอฮุอาลัม พอทำน้อยก็คงได้น้อยนะแต่เป็นบาปหรือเปล่าเป็นบาป เอ๊ะตะกับบด การอวดนะ ใส่เสื้อผ้ามันก็รู้สึกดีนะใส่แล้วก็เดินอวดนิดๆหน่อยๆไม่ได้อวดจริงจังอะไรนักหนาหรอก บาปหรือเปล่าบาปครับพี่น้อง ของไม่ดีเนี่ย ในสิ่งที่อิสลามกำหนดว่าเป็นสิ่งที่ฮารามเป็นสิ่งที่ต้องห้ามของอะไรก็ตามแต่นะพี่น้องจำเอาไว้ถ้ามันไม่ดีปั๊บ นะทำแม้แต่ทำเล็กน้อย ก็ถือว่าทำในสิ่งที่ต้องห้าม เราจะทำอะไรก็ตามแต่พี่น้อง อย่าไปเกลือกกลั้วอย่ากับสิ่งที่เป็นความไม่ดี แม้ว่าจะกระทบ หรือว่าทำในสิ่งที่เป็นความไม่ดีตรงนั้นเล็กน้อยก็เท่ากับว่าเราทำบาปแล้ว เหมือนดังในเรื่องอิจฉาเนี่ยพี่น้อง อิจฉาริษยาเขาเล็กๆน้อยๆถามว่าบาปไหมบาปครับ ส่วนบาปนั้นจะมากน้อยเพียงใดนั้นวัลลอฮุอาลัม นะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาจำเป็นที่จะต้อง ออกห่างนะครับไอ้การคิดอวดเขาเล็กๆน้อยๆแหมเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันจะบาปด้วยหรืออย่าคิดอย่างนี้นี่แหละชัยฏอนมันเริ่ม พอเวลามันจะให้ใครทำบาปนี่นะ แม้บาปนั้นจะเป็นบาปใหญ่ก็ตามแต่ เป็นบาปใหญ่ก็ตามแต่ มันก็จะให้ทำแล้วก็ทำนิดๆหน่อยๆอิจฉาเขาเล็กๆน้อยๆโอ้อวดเล็กๆน้อยๆเอ๊ะมันจะบาปได้ยังไงมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันจะสร้างความรู้สึกให้เราเกิดความเข้าใจว่าเรื่องที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยเล็กน้อย จนกระทั่งเราทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดเราก็ทำความชั่วตรงนั้นเต็มรูปแบบนี่คือวิถีของชัยฏอน ดังนั้นจากที่พี่น้องถามว่าอิจฉาเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นบาปด้วยหรือคำตอบก็คือเป็นบาปอย่างแน่นอนแม้ว่าท่านจะทำเล็กน้อย ก็ถือว่าบาป ซินามันกันทำนิดๆหน่อยๆมองเขาแขนลูบเขาจับแก้มเขา ไม่ได้ไปทำอะไรมากมายถือว่าบาปแล้วพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องจะต้องเข้าใจเรื่องของความผิดเรื่องของความชั่วแม้ว่าทำเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นการทำในสิ่งที่เป็นความชั่ว ดังนั้นคำพูดที่บอกว่าอิจฉาเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเป็นอะไรไหมบาปครับ เป็นการทำบาปแล้วเป็นการทำบาปใหญ่ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการอิจฉาริษยาเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ หลายหะดีษทีเดียวมีอยู่หะดีษหนึ่ง นะจะอธิบายให้พี่น้องฟังอีกสักครั้งหนึ่ง ที่เป็น ผลสืบเนื่องอันเนื่องมาจากการที่เราอิจฉาริษยาคนอื่น แม้ว่าจะเป็นการอิจฉาริษยาเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ นี่แหละเป็นวิถีของชัยฏอนดังที่ผมเรียนให้พี่น้องทราบเมื่อสักครู่นี้ชัยฏอนเวลาจะให้ใครทำความชั่วก็ตามแต่ มันให้ทำทีละน้อยทีละนิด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 และในที่สุดก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เหมือนเด็กวัยรุ่นนะครับ เข้าไปใน กลุ่มของเพื่อน แรกๆก็ไม่สูบบุหรี่ยังไงก็ใจแข็งไม่สูบพอไปอยู่ในวงพับมันสูบโดยอัตโนมัติเพราะอะไรไอ้ตัวไม่ได้สูบแต่จมูกเนี่ยมันดมอยู่ตลอดเวลาไอ้ควันของบุหรี่ที่สูบกันในวง มันดมตลอดเวลาก็เกิดความเคยชินไหนลองสักซืดหนึ่งสิ เอาวันแรกเอา2 ซืดวันต่อมาอีก3 ซืด วันที่3ที่4ที่5เริ่มสักครึ่งตัวสักหน่อยนึง เริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเพิ่มดีกรีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่ถอนตัว เพราะนั้นจำเอาไว้พี่น้อง อะไรที่เป็นเรื่องของความผิด เริ่มทำทีละน้อยทีละน้อยพอรู้ตัวปั๊บต้องถอนตัว อย่าบอกว่าไม่เป็นไร เหมือนดังอิจฉาริษยาเนี่ยอิจฉาริษยาเล็กๆน้อยๆนี่มันจะเป็นอะไรไปมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นี่แหละนี่แหละพี่น้องเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนเป็นแบบนี้แหละ มันแยบยลนะพี่น้อง มันหลอกให้เราทำทีละนิดทีละนิดแล้วนะที่สุดเราก็จะอิจฉามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น กว่าจะรู้ตัวบางทีก็อาจจะสายไปซะแล้ว สายยังไงสายว่าเราถอนตัวออกไม่ได้เสียแล้วจากการอิจฉาริษยาผู้อื่น ดูนะพี่น้อง หะดีษบทหนึ่ง บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูด อันอบีฮุรอยเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อียากุมวัลฮัซัด ฟะอินนัลฮัซดะยะกุลุลฮัสนาตกะมาตะกุลุนนารุลฮะตับอวิลอุช ท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายพึงระวัง การอิจฉาริษยาให้มากๆต้องระวังให้มากๆเพราะแท้จริงการอิจฉาริษยานั้นมันจะกัดกินคุณงามความดีไปเรื่อยๆ เสมือนดั่งไฟที่มันลุกลาม มันลุกหญ้าหรือฟืนแห้งๆฟืนแห้งๆหรือหญ้าแห้งๆไฟไหม้ฟางเนี่ยพี่น้องว่าเร็วไหมโอ้โหเร็วมาก ฟืนแห้งๆล่ะเร็วมากที่ไฟมันจะเผาไหม้ให้เป็นผุยผงไป ความดีของเราถูกไฟไหม้ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราอิจฉาริษยาเขา ชัยฏอนเนี่ย บางทีมันมาหลอกล่อให้เราทิ้งละหมาดไม่ได้ มาหลอกล่อให้เราเลิกการกุรอานเลิกซิกรุลลอฮ์บางทีมันทำไม่สำเร็จ บางทีมันก็บอกว่าให้เราอิจฉาเขานิดๆหน่อยๆ โดยสร้างความรู้สึกว่า นิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไม่เสียหายอะไรหรอกมันก็มีบ้างวิสัยของมนุษย์เป็นแบบนี้อิจฉาโอ้อวดเล็กๆน้อยๆไอ้นี่แหละไอ้เล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้อง มันทำให้ความดีทั้งหมดสูญหายหมดเลย เหมือนดังเราไปบริจาค พี่น้องลองดูนะ 99% ครึ่ง เราเนี่ยทำเพื่ออัลลอฮ์ในการบริจาคของเราเหลืออีกครึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้องไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะอีกครึ่งเปอร์เซ็นต์ อวดเขา ถามว่าน้อยไหมครึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โหน้อยมาก อวดเขาครึ่งเปอร์เซ็นต์หรืออวดเขา1%น้อยมาก แต่ถามว่าอัลลอฮ์รับไหมอัลลอฮ์ไม่รับเลยทั้ง 100% นั่นแหละอัลลอฮ์ไม่รับเลย เพราะไม่ได้ทำเพื่อพระองค์ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ นี่แหละพี่น้องเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะนั้นชัยฏอนเริ่มแล้วตอนนี้ ให้คนอิจฉาก็อิจฉาเล็กๆน้อยๆไม่ได้บาปอะไรหรอก อวดเขาเล็กๆน้อยๆใส่เสื้อผ้าอวดเขาเล็กๆน้อยๆมันคงไม่มีปัญหาหรอกเป็นวิสัยของมนุษย์อัลลอฮ์รู้ มันก็หล่อหลอมความรู้สึกให้เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจนกระทั่งเราทำเคยชินแล้ว เห็นใครได้ดีอิจฉาเขาทุกครั้งแต่ว่าไม่ได้เอาจริงเอาจัง มันล่อหลอกให้คิดอย่างเนี้ย เห็นใครบริจาคเราบริจาคบ้างแล้วก็อวดสักนิดนิดหน่อยๆไม่ได้เอาจริงเอาจัง เราก็ทำแบบนี้ทำจนกระทั่งเคยชินไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละทั้งชีวิตที่ทำดีอัลลอฮ์ไม่รับเลย เพราะมันมีอวดอยู่ในนั้น ใช่ไหม ทีนี้อิจฉาริษยานบีบอกอย่างนี้ พึงระวังพวกท่านทั้งหลายระวังเรื่องอิจฉาริษยาให้มากๆเพราะการอิจฉาริษยาเนี่ยมันกัดกินคุณงามความดีมันเผาไหม้ความดีให้หมดไปหมดไปหมดไป เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าอิจฉาเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเป็นบาปไหมอย่าถามอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้ เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของฮารามทำเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าบาปแล้วพี่น้อง คนอิจฉาริษยานี่นะพี่น้อง บรรดาอุลามะบอกว่าเป็นคนที่ทำความชั่วกันในเวลาเดียวกันอย่างต่ำนี่นะ6ข้อด้วยกัน แค่อิจฉาเขานี่นะทำความชั่วในเวลาเดียวกันเนี่ย6อย่างด้วยกันพี่น้อง มีอะไรบ้าง หนึ่ง คนอิจฉาเขานี่นะไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์กำหนดให้คนอื่นเนี่ยได้รับคุณงามความดีต่อหน้าต่อตาเรา ถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาที่มั่นคงกับอัลลอฮ์นะ เราก็จะไปให้กำลังใจกับเขาไปแสดงความยินดีกับเขา นะครับหรือในใจคิดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราได้รับเหมือนเขาเถอะ และขออัลลอฮ์ได้ให้ความจำเริญในสิ่งที่เขารับมา ผู้ศรัทธาจะทำอย่างนี้แต่ถ้าคนอิจฉาริษยาเขาไม่ทำ รู้สึกไม่สบายใจเลย ข้อที่หนึ่งเป็นความเลวทรามต่ำช้าอย่างมากที่คนคนหนึ่งไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์เพราะดันไปอิจฉาเขา ใครกำหนดเนี่ยเป็นความดีให้แก่คนอื่น พี่น้องได้รับคุณงามความดีตอนนี้โอ้โห มีสวนยาง50ไร่เดี๋ยวนี้ยางโลน100 กว่าบาทโอ้โห เราอิจฉาเขาเลย ใครกำหนดให้ยางราคาแพงนะใครกำหนดให้เรา มียาง 40-50 ไร่ ใครเป็นผู้ประทานให้ อัลลอฮ์ไม่ใช่หรือก็ในเมื่ออัลลอฮ์ประทานให้แก่เขาแล้วเราไปอิจฉาเขาก็แสดงว่าเราไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองพี่น้อง การอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา คนอิจฉาคนอื่นเนี่ยจะนึกอาฆาตมาตร้ายตลอดเวลา อาฆาตยังไงอ่ะ มันน่าจะอับปรางไป มันน่าจะพบกับความพินาศไป ถ้าสามารถทำให้เขาพินาศได้นะ โดยไม่ผิดกฎหมายนะทำเลยพี่น้อง เขาจะทำคนอิจฉาริษยาคนอื่นก็แปลว่าเป็นการประกอบความชั่วที่ใหญ่ๆมากอีกหนึ่งรายการก็คือจะมีอาการอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่นตลอดเวลา สิ่งหนึ่งที่ยืนยันในเรื่องนี้ได้ก็คือว่าเราจะคิดไม่ดีกับเขาตลอดเวลาคิดว่า อยากจะให้สิ่งที่เขาได้รับเป็นความดีนั้นหายไปจากตัวของเขานี่แหละคือการอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่น นี่นะเป็นเรื่องที่หนักมากนะพี่น้องนี่คือความชั่วสองรายการแล้ว คนอิจฉาริษยาจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์สองจะนึกอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่นตลอดเวลา สาม ทำลายความดีของตนเองให้หมดไปอย่างรวดเร็วโอ้คนอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยนะ จะทำลายความดี ออกไปจากตัวของตัวเองอย่างรวดเร็วดังที่นบีบอกว่า คนที่อิจฉาริษยานั้น ความดีจะถูก ไหม้จะถูกลบล้างเหมือนดังไฟที่มันไหม้ฟืน ความดีถูกทำลายครับพี่น้อง เห็นไหมแค่3ประการเนี่ยโอ้โหเข่าสุดแล้วพี่น้องคนอิจฉาริษยาเขานะทำความชั่วใหญ่ๆ3รายการ3รายการเนี่ยผมจะบอกกับพี่น้อง6รายการ3รายการตรงนี้มีอะไรบ้าง1ไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์2คิดอาฆาตมาตร้ายกับคนอื่นตลอดเวลา3ทำลายความดีของตนเองให้หมดลงไปอย่างรวดเร็ว 4ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในทุกขณะที่จิตใจมีการอิจฉาริษยาทำบาป เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อย่างร้ายกาจเลยสำหรับคนที่อิจฉาริษยาคนอื่น ประการที่5คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นนั้นจะมีจิตใจคิด คุ้นคิดแต่ในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าตลอดเวลา ไม่มีใครคิดดีหรอกคนอิจฉาริษยาคนอื่น ลองดูถ้าเกิดอิจฉาริษยาคนอื่นแล้วมันคิดไม่ดีกับเขา คิดทำที่จะให้เขาได้รับความอับอายทำให้เขาได้รับความพินาศย่อยยับคิดไม่ดีกับคนอื่นตลอดเวลาซึ่งการคิดไม่ดีกับคนอื่นนี่แหละเป็นวิธีการกระทำที่เลวทรามต่ำช้ามาก ประการที่6เหยียดหยามการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครละทำให้คนนั้นคนนี้ได้ดี ใครทำให้เขามีตำแหน่งสูงส่งขึ้นใครทำให้เขาเนี่ยได้รับ ริสกีเพิ่มพูนขึ้นใครเป็นคนกำหนดใครเป็นคนทำ ถ้า เรายอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นผู้กระทำแล้วเราไปอิจฉาเขาก็เท่ากับว่าเราเหยียดหยามการกระทำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้ง6ประการนี้นะพี่น้อง เป็นผลเสียที่มาจากการอิจฉาริษยา และเราก็มานั่งคิดดูนะ การอิจฉาริษยาเนี่ยมันมีความดีตรงไหนบ้างพี่น้อง มีแต่เรื่องเสียหายมีแต่เรื่องการทำลายล้างมีแต่เรื่องความพินาศทั้งนั้นเลย สำหรับการอิจฉาริษยาต่อผู้คน ดังนั้นจึงขอสรุปว่า จากที่พี่น้องสงสัยนะ ว่า วิถีชีวิตของมนุษย์มันก็มีบ้างรักโลภโกรธหลง อิจฉาเขาบ้างอวดบ้างทำงานอะไร ถามว่าทำอย่างนี้มันจะบาปด้วยหรือบาปครับ และมันเป็นบาปที่ใหญ่ด้วยแม้ว่าจะทำเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นบาปใหญ่ อิจฉาเขาเป็นบาปใหญ่อวดเขาเป็นบาปใหญ่ อย่าทำเลยพี่น้องครับชีวิตจะพบกับความพินาศถ้าหากว่าเรายังไม่ทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ และอย่าคิดนะครับว่าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เล็กน้อยแล้วอัลลอฮ์จะไม่เอาโทษมันเป็นบาปใหญ่ที่ผู้ศรัทธาจะต้องออกห่าง แม้ว่าทำเล็กน้อยแต่มันก็เป็นบาปใหญ่ที่จะต้องถูกลงโทษแล้วนะครับ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์